สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธัญรัตน์ประพันธ์อยู่ชั้นม สาม เลขที่สิบค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ จริตงาม อยู่ชั้นม สาม เลขที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กหญิงชูวิชา นานวลศรี มสามเลขที่สิบค่ะ
โครงงานของเราชื่อว่า
ถังขยะปิดเปิดอัตโนมัติด้วยระบบเซ็นเซอร์
ของโรงเรียนวัดรังรีบุญเลิศค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากการจัดเก็บขยะภายในบ้านหรือสำนักงานจะมีความไม่สะดวกในการเปิดฝาถังขยะที่มีสิ่งสกปรก จึงได้มีแนวคิดที่จะอำนวยความสะดวกต่อการทิ้งขยะ โดยไม่ต้องไปเปิดฝาถังขยะ จึงนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ประดิษฐ์ทำเป็นถังขยะปิดเปิดโดยอัตโนมัติด้วยระบบเซ็นเซอร์ ประโยชน์ในการทำชิ้นงานนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกของผู้ใช้ในการทิ้งขยะโดยไม่ต้องไปเปิดฝาถังขยะ เพราะบางครั้งฝาถังขยะสกปรก จึงได้จัดทำเป็นถังขยะปิดเปิดอัตโนมัติด้วยระบบเซ็นเซอร์ และสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ ชิ้นงานนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการทิ้งขยะโดยไม่ต้องไปเปิดฝาถังขยะให้เปื้อนมือและสกปรกค่ะ อุปกรณ์ บอร์ด Arduino Uno ทำหน้าที่ได้หลากหลายใช้เขียนโปรแกรมควบคุม เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกใช้สำหรับวัดระยะเซ็นเซอร์และใช้สำหรับตรวจจับวัตถุต่างๆ โดยอาศัยหลักการของการสะท้อนของคลื่นและความถี่ เซอร์โว เป็นตัวที่ผู้ใช้สามารถควบคุมความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ได้ สายไฟทำหน้าที่ใช้งานเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ประโยชน์ของโครงงานที่ได้รับ การทำโครงงานในครั้งนี้ได้ประโยชน์หลาย ๆ เรื่อง เช่น การรู้จักการใช้อุปกรณ์ในการทำโครงงาน และการใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ทำเป็นของใช้ เช่น ถังขยะปิดเปิดโดยอัตโนมัติด้วยระบบการทำงานของเซ็นเซอร์ และสามารถประยุกต์ใช้เซ็นเซอร์กับระบบงานอื่น ๆ ได้หลากหลาย